สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนปรับเปลี่ยน สภาพอากาศในเกมซากุระนะคะทุกคน ใครที่เบื่อท้องฟ้าวิวเดิมๆแบบนี้เนี่ย ก็สามารถทำตามแป้งในคลิปนี้ได้เลยนะ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอนทำท้องฟ้ามืดครึ้ม ท้องฟ้าสีต่างๆ มีฝนตกปรอยๆ ฝนตกมาก แล้วก็พายุฝน แล้วก็มีเรนโบว์ด้วยนะคะทุกคน จะเป็นสายรุ้งเนาะ แล้วก็จะมีหิมะตกด้วยนะคะ มีทั้งแบบหิมะตกน้อยๆ แล้วก็แบบมีหิมะตกแบบว่าพายุด้วยนะคะทุกคน อ่ะ ขั้นตอนแรกเพื่อไม่ให้รอช้านะคะทุกคน ทำง่ายๆเลยนะ ไม่มีบั๊กอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคน เพียงแค่กดมาที่เมนูซ้ายบน แป้งจะไปอย่างช้าๆเนาะ กดมาที่ฤดูตรงนี้เนาะ เลือกฤดูนะคะ ข้างๆ prop เลย กดเข้าไปนะคะ เราก็จะขึ้นแบบนี้มา เดี๋ยวเรารีวิวทีละอันเนาะ อันแรกมันก็จะเป็นแบบท้องฟ้าอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวแป้งจะรีวิวทีละอย่างไปให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือท้องฟ้ากำลังฝนตกนะ อันนี้ก็คือฝนตกเล็กน้อยปรอยๆมาแล้วนะคะ เขาเก็บตกละเอียดแบบ เก็บแบบยังละเอียดมากๆเลยนะคะ แบบเก็บรายละเอียดฝนตกเนี่ยคือแบบฝนตกใส่พื้นฝนตกอะไรเงี้ยมีละเอียดเยอะมากเลยนะ อันนี้เพิ่มระดับมาก็คือฝนตกแรงขึ้นนะ ส่วนอันนี้ก็คือฝนตกแบบพายุเนาะ มีฟ้าผ่าด้วยนะคะทุกคน ฟ้าผ่าฟ้าแลบนะ แล้วคือที่ดีไปกว่านั้นก็คือมีเสียงด้วยนะคะทุกคนแบบมีเสียงจริงๆเนาะ เสียงก็คือแบบจะไล่ไปทีละสเต็ปเลยนะว่าจะเป็นฝนแบบไหน อันนี้ก็คือส่วนของหิมะนะคะ ปรับระดับได้ 3 เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือพายุเลยเนาะ คือแบบเขาเก็บรายละเอียดดีมากๆเลยนะคะทุกคน ใครที่แบบไม่ต้องการแล้วก็สามารถกดกากบาทแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกสีได้นะคะ มีแบบแดงเขียวฟ้าชมพูเหลืองอะไรแบบเนี้ย เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเรนโบว์เนาะ เดี๋ยวนะแป้งจะอันนี้ก่อนนี่นะคะ หลังท้องฟ้าจะสวยงามเสมอเนาะหลังฝนตก อันนี้ก็คือถ้าเราเลือกเรนโบว์เนี่ยก็จะมีสายรุ้งขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถปรับสายรุ้งตามองศาที่ตัวเองชอบได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย